All New Corolla Altis S Sport White Perfect Derm White Essence จาก L'Oreal Paris Dove Hair Care วิตามิน
แขกรับเชิญของดิฉันวันนี้นะคะเธอเคยเป็นเพื่อนร่วมงานของดิฉันค่ะเราสมัครรักใคร่กันแล้ววันหนึ่งเธอมีสามีเธอมีลูกชีวิตก็ดูน่าจะ happy กันดีนะคะแต่คนเป็นแม่ทุกๆคนก็อยากจะเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมของตัวเอง แต่ปรากฏว่าให้ไปให้มาสักพัก น้ำนมเธอไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูก ชีวิตเธอเกิดอะไรขึ้นแล้วเธอจะแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรขอเรียนเชิญคุณไก่มีสุขคุณดิลกชัยพัฒน์ค่ะ เชิญนั่งค่ะคุณกุ๊กไก่
กะละแม นี่ก่อนก่อนถามอะไรบอกก่อนได้ไหม
เออเออ
เพื่อนมาได้ดีมาก
เออเออ
รู้สึก celebrate มากฉากอลังการมาก
โอ้ค่ะค่ะค่ะโปรดิวเซอร์เราเป็นคนทำกับคุณนุ้ยค่ะ
อู้ฉากสวยค่ะแล้วก็ได้ติดตามรายการเพื่อนตั้งแต่เทปแรกเลย
ค่ะ โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็คิดอยู่ว่าตายแล้วเดี๋ยววันหนึ่งอยากจะไปนั่งตรงนี้เหลือเกิน
นี่ไงเราต้องเชิญคุณมาเพราะว่าเราเห็นชีวิตไก่เรารู้จักกันมาเนิ่นนานจนวันหนึ่งเธอแต่งงานแล้วเธอก็มีลูกลูกน่ารักมากน้องนามรูปใครติดตาม
เออ อ่า ค่ะ อ่า
ไอ จี คงได้เห็น
ค่ะ
แต่ไก่ประสบปัญหาเรื่องการไม่มีน้ำนมให้เพียงพอ
ใช่
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราคิดว่าไม่น่าเกิดขึ้นกับไก่
<laughs> ฉันรู้คิดอะไรอยู่
เพราะดูจากภาชนะแล้วน่าจะมีเหลือเฟือ แต่ทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ล่ะไก่
เอ้ย ขนาดของภาชนะกับ อาอาหารที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยมันไม่ไปด้วยกันนะ
เหรอเหรอไม่เกี่ยวกันเหรอ
โอ้ไม่เกี่ยวบางคนนะแม่คือเต้าไม่ใหญ่
เออ
แต่น้ำนมทะลักทลายก็มีแต่เราก็ไม่ได้เต้าใหญ่นะแต่หมายถึงว่า
เหรอ ใหญ่ไก่ จริงถ้าเทียบกับในทั้งหมดนี่นั่งเรียงกันนะโอ้ไม่ต้องสิมัน
ไม่
มันจะยิ่งเพ่งกันเลย
มันก็มีใหญ่กว่านี้
เออ เออ
แต่ว่ามันไม่ไปด้วยกันจริงๆเท่าที่ถามหมอเขาก็บอกว่าถือว่าปริมาณน้ำนมโอเค
เออ
แต่มันไม่โอเคสำหรับคนทำงานอย่างเราใช่ไหมพอแม่พอแม่จากรายการมาปุ๊บรายการเราก็ไปอยู่ช่องดิจิตอล
เออ อ่า
มันก็เลยไปเป็นห้าวัน
ค่ะ
ซึ่งมันแปลว่าไก่ต้องออกมาทำงานตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วรายการมันเช้าขึ้นไง
อ่าแปดโมงเช้า
โอ้แล้วคือฉันต้องตื่นตีห้า
เออ
หกโมงฉันออกแล้ว
ก็ไม่ได้มีเวลาปั๊มนมให้ลูก
ต้องปั๊มปั๊มก่อนรอบหนึ่งก่อนออกมาแต่ทีนี้กว่าจะกลับถึงบ้านมันเที่ยง
อ๋อต้องปั๊ม เออ อ๋อ
อ่านั่นแปลว่าตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงไก่มีนมให้ลูกแค่ช่วงที่ปั๊มเก็บไว้ได้ซึ่งไก่ได้ประมาณสิบออนซ์
อ่า
แล้วหมดละ
เออ
ถ้าหลังเที่ยงปุ๊บเกิดอีนี้เป็นอะไรขึ้นมาหรืออยากจะไปไหน
เออ เออ
หรือจะรับจ็อบ
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องกลับไปให้นมลูกก่อน
ใช่
วันหนึ่งคือมันได้เท่าไหร่เหรอ
แรกๆเลยเนี่ยวันหนึ่งไก่ได้ประมาณเจ็ดออน จริงๆลูกกินครั้งหนึ่งประมาณ สามถึงห้า ละ ซึ่งตอนนี้เขาเข้าสู่ห้าออน
อ่า อ่า
แต่ช่วงที่ไก่มีปัญหาคือลูกลูกสามเดือน คือเขากินประมาณสามออนครึ่งสี่ออน
อ่า อ้าวแต่คุณก็ได้เจ็ดนี่
ได้เจ็ดแต่ว่ามันได้แค่ประมาณไม่เกินสองมื้อ
อ๋อ
นั่นแปลว่าพอไก่ออกจากบ้านหกโมงถึงเที่ยง
อ่า
ลูกกินตอนเจ็ดโมงรอบหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ประมาณเก้าโมงเกือบสิบโมงอีกรอบหนึ่ง
ได้แค่นั้น
หมดแล้ว
คือคุณเป็นคนไม่ได้มีน้ำนมสต็อกเหมือนที่แม่หลายๆคนที่ใส่ตู้เย็นตู้เย็นปัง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 อย่างนี้ไว้
ใช่ ใช่ เห็นเขาถ่ายรูปกันในตู้เย็นมีนม โอ้โห อิจฉามากเลยแม่ รู้สึกแบบตายแล้วเขาทำบุญมาด้วยอะไร ทำไมนมเขาเยอะขนาดนี้ ฉันจะต้องเอานมไปถวายพระหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือเรามีความเชื่อกันว่าถ้าให้อะไรพระถวายอะไรพระเราจะได้สิ่งนั้นตอบแทน
เออ เออเออ ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิด เพราะว่าพยายามเอานมไปถวายใส่พระแล้วมันก็ไม่ได้มามากขึ้นเลย
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เออ
แล้วไก่แก้ไขปัญหายังไงอะตอนนั้นอะ
ไก่ก็มาเจอ มันเหมือนกับชีวิตมันต้องมีอะไรสักอย่างสอนเราอะ
อืมอืม
ก็มาเจอเหตุการณ์นมคัดก่อน ถามแม่ถามว่านมไม่พอทำยังไง
เออเออ
ไก่ก็ใช้วิธีพอจบรายการปุ๊บก็ตีนผีไง
เออ
คือเหยียบเหยียบรถเข้าบ้านอย่างเดียว
เพื่อไปให้นมลูกเลย
ใช่ มันมีหลายครั้งที่ไก่จะต้องแวะธนาคาร ไก่จะต้องแวะนู่นแวะนี่
เออ
ไก่คำนวณเวลาแล้วเนี่ยไม่ทัน
เออ
กลับบ้านก่อน เอาลูกเข้าเต้าก่อนแล้วเดี๋ยวลูกหลับบ่ายค่อยไปธนาคาร
เออ เออค่อยไปทำธุระ
อะไรอย่างเงี้ย ค่อยไปทำธุระ แต่สุดท้ายพอเราเข้าบ้านพอลูกเข้าเต้าจริงๆปุ๊บ ก็กลายเป็นพี่เลี้ยงที่เลี้ยงลูกก็ไปธนาคารแทน เพราะว่าพอลูกเข้าเต้าหรือเรากลับบ้านปุ๊บเขาจะติดเราเลย
อ๋อ
แล้วเราก็เราไม่สามารถแยกกันได้แล้วไง
เออ อ่าอ่า
แล้วพอตลอดหลังเที่ยงเขาเข้าเต้าตลอดเขาก็กินนมตลอด
เออ
แล้วไก่ก็ไม่ได้ปั๊มออกอะแม่
อ๋อก็
พอลูกกินก็ไม่ได้ปั๊ม
กินสดตลอดเลย
ใช่
ไม่มีแบบว่าปาเดี๋ยวลูกหลับแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราจะปั๊มออกไม่ได้เลย
ใช่ไม่ได้เลย เพราะว่าตอนนั้นไม่มีความรู้ด้วย
เออ เออ
ไม่รู้ว่าการที่ลูกกินเสร็จแล้วต้องต้องปั๊มต่อเลยเพื่อเหมือนเขาเรียกว่าขโมยปั๊มนม
เออ เออ
หลอกร่างกายให้ร่างกายคิดว่านมไม่พอ
ลูก ลูกยังดูดอยู่
ใช่
อ๋อ
ไม่รู้ไง ทีนี้พอไม่รู้ปุ๊บ
เออ
พอกลับบ้านลูกเข้าเต้า เราก็นอนหลับไปกับลูก
อืม
พอลูกหิวก็กินเข้าเต้าหลับไปกับลูก
อ่า เออ
สักแบบพอเราเริ่มรู้ว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำงานแล้วสองทุ่มเริ่มปั๊มเว้ยแล้วก็ปั๊มสองทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสามคือตื่นทั้งคืนนะเพื่อปั๊มนม
เออเออ เออ
เก็บไว้ตอนเช้าเพราะจะไปทำงาน
เออ เออ ตอนที่คุณไม่อยู่
ใช่
เออ
ทีนี้เวลาผ่านไปเรื่อยก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาที่เมื่อกี้ไก่บอกไว้ก็คือนมคัดเต้า
เออ
ทีนี้เวลาคัดเนี่ยมันแข็งเป็นเหมือนหินเลยนะแม่
นมกลายเป็นแบบแข็งๆงี้เลยเหรอ
ใช่ กดเข้าไปเป็นเหมือนแบบมันแข็งเลยอะ
เออ
แข็งเป็นแบบเหมือนหินเลยอะแต่เป็นก้อนเล็กๆอะ
เอาแล้วทำไม ให้ลูกดูดออกไม่ได้เหรอ
ไม่ออก
อ๋อลูกดูดก็ไม่ออก
ใช่ ลูกลูกดูดแล้วเนี่ยเรารู้สึกมันสบายขึ้นแต่ไอ้ก้อนแข็งๆเนี่ยไม่ออก
เออ อ๋อเหรอ
ใช่แล้วพอมันมันนานไปปุ๊บเอ่อตอนที่พยาบาลเขามาช่วยไก่อะเขาจับไปเขาบอกคุณไก่ลองบีบดูนะมันขึ้นมาเป็นไตแข็งๆก้อนหนึ่งเลยอืม
เออ เออ มันคืออะไรอ่ะ
มันคือมันคือต่อมน้ำนม
อืม
ที่ ที่มันไม่ถูกไหลออกไปอ่ะแล้วมันก็เก็บไว้เหมือนน้ำเก็บอยู่ในแท้งอ่ะ
อ๋อ เออมันไม่มันไม่ไหล
ไม่ไหล
มันก็เลยเป็นก้อนแข็งๆไว้
ใช่ใช่ในขณะที่ไอ้ตัวใหม่มันก็ผลิตไม่ได้เพราะไอ้ตัวนี้มันยังไม่ออก
ยังไม่ออกไป
และไอ้ตัวที่ที่เป็นไตแข็งๆนี่แหละที่ทำให้เราเป็นไข้เพราะมันคัด
อ๋อ
นมมันคัดหมดแล้วมันอักเสบมันทำให้ไอ้ตัวนี้แบบ มันมันมันทำให้รอบๆนมเราอักเสบแล้วตัวเราก็เป็นไข้ก็เลยโทรหาพยาบาลคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนมแม่
เออเออ เออ ฮะ
ชื่อพยาบาลเอ
แล้วพอเขามาช่วยอีกวันหนึ่ง
พอมาช่วยอีกวันหนึ่งในขณะที่เขาช่วยอยู่ใจก็คิดว่าพรุ่งนี้จะไปซื้อนมผงมาชงให้ลูกพรุ่งนี้จะ
อ๋อคุณคิดอย่างนั้นเลยเหรอ
โหแม่มันเจ็บมาก
เออ
มันมันเป็นช่วงการวัดภาวะจิตใจของแม่มาก
ว่าจะสู้ต่อหรือจะยอมแพ้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ พอเขาทำยังไงรู้ไหม
เออ
เขาเอาขวดนมของเราเนี่ยนะ
เออเออ
ตั้งไว้ที่เต้าเรา
เออ
แล้วเอามือเขาเนี่ยค่อยๆนวดตอนนวดเรารู้สึกสบายดีแต่ตอนบีบเนี่ยปัญหาคือ
เออ อ่า
ไอ้ที่มันคัดอยู่เพราะว่า หัวนมเนี่ยเราจะมีท่อน้ำนม
ค่ะ
แล้วก็เรานึกถึงท่อน้ำนมที่เหมือนเราเป็นเม็ดเม็ดสิวบนหน้านะ
อ่าอ่า
แล้วมันเป็นเหมือนหัวสิวเสี้ยนที่ค้างอยู่
อ๋อมันจะมีเม็ดเม็ด
เม็ดเม็ดแล้วถ้าเราไม่บีบมันออกเนี่ย นมมันจะไม่พุ่ง
อ๋อเพราะท่อมันตันอยู่ที่ปลายท่อ
ท่อมันตันอยู่แล้วเขาก็เลยพยายามเค้นเค้นแล้วก็แบบบีบบีบเหมือนบีบสิวอะเอานิ้วสองนิ้วอะที่หัวนมแม่ลองนะกลับไปบ้านลองหยิกหัวนมอะ
อืม เออเออ เออเออ ไม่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 เอาไม่ทำเสียทำไมอ่ะเออ
<laughs> ให้รู้ว่ามันเจ็บแค่ไหน
เออ โอ้ยไม่เอา จังหวัดอะไรที่หมูชอบ
นครปฐมเขามีฟาร์มหมูมากมาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ลำพูน
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ลำมันพูนไง แล้วพอหลังจากการบีบนั้นแล้วอะ
อ่า
น้ำนมคุณผลิตได้เยอะมากขึ้นไหม
ยังไม่มาก
ก็ยังไม่มากอยู่
ไม่มากเพราะว่ามันเหมือนกับว่าช่วงที่มันคัดเต้าอ่ะน้ำนมใหม่มันผลิตไม่ได้
อ่า
สมมติสมมติเรามีเรามีแหล่งเก็บน้ำนมในในนมเนี่ยสิบแหล่ง
อ่าอ่า เออ
แต่ว่ามันผลิตได้สามแหล่งเพราะว่าอีกประมาณเจ็ดแหล่งเนี่ยมันคัดอยู่มันแข็งอยู่มันก็จะผลิตสามแหล่งตลอดเวลา
ค่ะ อ่า เออ
ทีนี้พอเราบีบออกได้หมดจริงปุ๊บไอ้เจ็ดแหล่งเนี่ยมันจะค่อยๆผลิตเพิ่มมากขึ้น
อ๋อค่อยๆมันจะไม่ได้มาแบบพรวดพราด
ต้องค่อยๆ ใช่ซึ่งตรงนี้ต้องใช้ความอดทนของเราอะแล้วก็วินัยในการปั๊มนมทุกสามชั่วโมงไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทย
เออ เออ ทำอะไรอยู่ก็ตาม
ต้องหยุดปั๊มนม
สมมติทำงานอีเวนต์อยู่พูดพูดอยู่อู้ตายสามชั่วโมงเออ คุยกันไปเองก่อนนะคะคุณ ขอลงแป๊บหนึ่งหลังเวทีไก่ถามหน่อยเราฐานะคนเป็นแม่เราก็รักลูกเราเหลือเกินแต่ในวันที่เรารู้ว่าเราให้น้ำนมเขาไม่สามารถแบบเพียงพอที่เขาต้องการมันรู้สึกยังไงอะ
อ่า คือเป็นห่วงเขามากเลยอะว่าแบบว่าหนึ่งเขาจะกินอิ่มไหมสองคือถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มคิดเอาอันอื่นให้เขาเนี่ยภูมิคุ้มกันความแข็งแรงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราหาข้อมูลมาเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
มันจะกลายเป็นว่า เขาเป็นนู่นเป็นนี่เพราะเราหรือเปล่า
อื
มันจะมีความรู้สึกอยู่ว่าแบบเป็นพ่อแม่เลี้ยงหนูไม่ดีใช่ไหม
ม เออเราจะรู้สึกผิดเออ
มันเป็นความรู้สึกผิดอ๋อ แล้วก็เป็นห่วงคือเป็นห่วงมากๆเลยแล้วก็แต่ใจบอกกับตัวเองว่าไม่ได้ฉันต้องสู้อะ
เออ อืมอืม
ยังไงก็ต้องทำให้ลูกแบบมีนมให้กินให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เราเห็นในไอจีไก่อะ
อ๋อ
ไก่ก็ไปแบบวิ่งหาน้ำนม
เออ
ของแม่คนอื่น
ใช่
ให้กับลูกตัวเอง
ใช่เพราะว่าก็ก็โชคดีที่มีกัลยาณมิตรดีๆเขาก็แนะนำกันว่าเนี่ยปกติถ้าเกิดว่านมเราไม่พอเนี่ยเราสามารถให้ให้นมลูกโดยใช้นมแม่คนอื่นได้นะ
เออเออเออ อืม อืม
ตอนแรกเราก็ตกใจแล้วเราก็แบบ ลูกเราเนาะเออ
เออเราก็อยากให้เขาคนเดียวเนาะ
ใช่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะการกินนมคนอื่นมันโอเคหรือเปล่า
เออ เออเออเออ
ก็มีคนพยาบาลคนหนึ่งพูดขึ้นมาบอกคุณไก่
เออ
เด็กยังกินนมวัวได้เลย
เออ
แล้ววัวกับคนน่ะ
เออ
คนมันเลือกอาหารกินดีกว่าวัวอีก
เออใช่
ใช่ไหม
เออจริง
แล้วนมที่เรา นมนมที่เราจะไปเอาคือนมเราเราเปรียบเทียบว่าเป็นแม่นมอย่างนี้นะ
อ่า
แม่นมเขาเลี้ยงลูกเขาเขาก็ต้องกินดีเพื่อเลี้ยงลูกเขา
ใช่ ใช่
มันไม่มีทางที่แบบเราจะไปเอานมจากผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่มีลูกมันเป็นไปไม่ได้
อ่าใช่สิ
เขาก็เลี้ยงลูกเขาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่ตรวจประวัติว่าเลือดโอเคหรือเปล่าถ้าเลือดเขากับสามีโอเคไม่ต้องห่วง
เออ อ่า เออ
แล้วเขาก็หาเขาก็ช่วยหาแม่นมดีๆให้ไก่แล้วโชคดีมากน้องคนนี้เป็นแบบ
เออเออ
ตามตำราโบราณของแม่นมเขาเข้าสเปคทุกอย่าง
ที่จังหวัด
อยู่เป็นพยาบาลที่จังหวัดลพบุรี
คุณต้องขับรถไปลพบุรี
ขับรถไปลพบุรี
เพื่อไปเอานมที่เขาปั๊มปั๊มปั๊มไว้แล้วใส่ใส่ตู้เย็นไว้
ใช่ ใช่
มาให้ลูกเรากิน
ใช่
โอ้โหนี่นะคนเป็นแม่นะเสียสละทุกวิถีทางทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้มีน้ำนมกินเราอ่ะก็เล่นไอจีใช่ไหมเห็นไอจีไก่แล้วปรากฏโลกมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมมันไม่มีความพอดีจริงๆดิฉันไปเห็นไอจีของเพื่อนอีกคนหนึ่งคือคุณบีปิยวรรณ
<laughs> อ่า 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 อ่า
เขาก็มีลูกเล็กเหมือนกันคือน้องดีๆแล้วปรากฏว่าเขาก็โพสต์รูปของเขาบอกว่า
ค่ะ อ่าใช่ใช่
นมเขาอะสต็อกอะล้นเต็มไปหมดเลย
ดูซิทำบุญด้วยอะไรเนี่ยบีอ่ะ
เนี่ยดูสิดูสิ
เออ
แล้วมันเยอะมากไปหมดคือตอนนี้อยากจะมอบให้กับคุณแม่คนที่ขาดแคลน
เออ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรา
พี่แม่ก็เลยเป็นตัวช่วย
เออนี่ คือ เรารู้จักคนทั้งคู่คนสองคนเป็นเพื่อนเราแล้วคนหนึงขาดคนหนึงเกินวันนี้ดิฉันก็เลยอยากจะให้สองคุณแม่ได้มาเจอกันค่ะคุณบีปิยวรรณนั้นเปลี่ยนชื่อเป็นคุณบีปิติพัฒน์สารสินค่ะเชิญค่ะ
เออ
โอ้ดีอ่ะ
แม่
นี่
สามคนเจอกัน
เอ อ
แต่ว่าเป็นแม่
ตายแล้ว
แต่นางไม่เกี่ยวเพราะนางยังไม่มีลูก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ
ก็ถ้าลูกพวกเธออยากกินนมช็อกโกแลตก็มาหาฉันสิ
ว้าย นี่สิเดี๋ยวฉันไปเก็บไว้ให้
รอรอเจอเจอเจอนะ เดี๋ยวนะบี อ่ะน้องดีๆอายุเท่าไหร่ละ
หนึ่งขวบกับอีกสองเดือน
แต่ก็ยังกินนมแม่อยู่
ยังกินนมแม่อยู่
คือจากที่บีปั๊มไปเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยเหรอ่
ใช ใช่คือจริงๆตอนแรกอะคิดว่าว่าอยากจะให้นมลูกถึงหนึ่งขวบ
อืม
เออ
ปรากฏว่านมเนี่ยมันจะเก็บได้ประมาณหนึ่งปีถ้าเก็บอย่างฟรีซมากที่สุดแต่ว่าหลังๆได้ยินมาว่าสองปี
อืม อ่า
อืม
ทีนี้พอดีๆทานเนี่ยพอยิ่งโตพอเขาเริ่มทานอาหารมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะทานนมน้อย
อืม
อ๋อ
ลง คราวนี้นมมันก็จะเริ่มแบบ
เหลือใช่ไหม
เฮ้ยจะเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เลยรู้สึกว่าตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่านมเราเยอะจนไปปั๊มแข่งกับเพื่อนช่วงนั้นจะมีเพื่อนแบบ
เออเออ
ตายมีคำ
ว่า
อ๋อนี่ไง
ปั๊มแข่งด้วย
นั่งมี
เธอควรเข้าการแข่งขันปั๊มนม
เออจริงเนาะ
ไม่
เธอจะได้มีเยอะ
มีคือมีเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เออ
ๆเออเออ
อย่างคุณเอพรทิพย์อย่างเงี้ยคุณคุณเป้ยก็จะลูกก็
อ๋อ อืม
อ๋อรุ่นรุ่นเดียวกัน
จะรุ่นรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่าวันนี้ปั๊มฮัลโหลตื่นมาปั๊มตีสามอ่ะไลน์คุยกันละตื่นหรือยังจ้า
อ๋อ
เออดี
ปั๊มนมนะ
อ๋อเป็นอย่าง
อ่ะ
จ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีกลุ่มแก๊งของเขาก็ปั๊มเอ๊ะทำไมตัวเองปั๊มได้เยอะปั๊มทีได้สองขวดของยี่ห้อที่เราใช้กันนะ
นี้เออเออ เออ
อ่
คะ
เออ
ได้สองขวดสามขวดอะไรอย่างเงี้ย
า
โอ้
โหเก่งมาก
โอ้
ก็เลยแบบเยอะแล้วต่อต่อครั้ง
โอ้
ก็เลยเออดีใจจังเลยลูกได้กินถึงขวบแล้วพอลูกเกินขวบ
อืม
อืม
เอ้ยมันเยอะละเราก็อยากแชร์อยากจะแบ่งให้คนอื่นที่เขาแบบ
เออ เพราะไม่อย่างนั้นคือถ้าทิ้งไปมันก็
ก็เสีย
เสียเปล่า
ใช่เข้าใจ
มันก็จะหมดอายุใช่ไหมบีเออ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า อยากจะไปบริจาคหรือว่าอยากจะไปให้กับคุณแม่ที่เขาเขาลำบากเขาเดือดร้อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอยากให้อย่างนั้น
เออ
โอ้คุณแม่ลำบาก
มากกว่า
อ๋อ
อยู่ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะแล้วเราอยากให้แบบอยากให้คุณแม่ทุกคนมีลูกแข็งแรงอ่ะ
เออ
เราก็เลยบอกไป
เออบีแล้วทำไมน้ำนมบีมันถึงเยอะขนาดนั้นมันมีการกระตุ้นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ในตอนที่บีปั๊มนมเนี่ยบีซีเรียสเรื่องอาหารไหมไม่ซีเรียสก็เลยไปคุยกับคุณหมอบอกว่าคุณหมอคะอาหารนี่มันเกี่ยวไหมเพราะว่าเราต้องกินอย่างนี้คุณหมอบอกว่ากินอาหารที่ดีคือเป็นเรื่องดีแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของการปั๊มนมคืออย่าเครียด
เออ เออ อ่า
อ
อ๋
อย่าเครียด
ื
อเออ
เราต้องคิดเสมอว่าตอนคลอดลูกเนี่ย
ม
ไม่มีนมไม่เป็นไร
เออ
อืม
คือขอให้มีนะแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเพราะว่าลูกคนอื่นที่เขาไม่มีนมแม่เขายังเขายังเลี้ยงลูกได้
อ่ะ
อื
เออเออ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เครียดเนี่ย
ม
เหมือนน้ำน้ำนมหรือว่าตัวเราเนี่ยมันจะถูกสั่งการว่าไม่เครียดไม่เครียดนะละลาละลาละลานะ
เออเออ
นางก็ผลิตแบบไม่กดดัน
ผลิต
เออเธอก็ต้องลันลาลันลาลันล
ใช
เออเนาะ
่ใช
า
ฉันอาจจะเครียดไม่รู้
่
ใช่ใช่ว่าแบบเฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีมันก็เลยเครียดมาก
ตัวอีกแล้วว่ะ
ใช่
ขึ้น
เออเป็นไป
ใช่เพราะว่า
เออ
ได้
บอกเลยว่าเรื่องอาหารถามว่าทานไหมขิงทานไหมทาน
เออ
หัวปลีทานไหมทานแต่ว่าช่วงหลังๆคือไม่กินแล้ว
เออ เออ
ไม่กินแล้วนมก็ยังมาเท่าเดิมเพราะฉะนั้นได้จากประสบการณ์ตัวเองขอบอกไว้เลยว่าเรื่องของความเครียดคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
สามี
เครียด
เออ
เกี่ยวไหมคะคุณช่วยกระตุ้นอะไร
เออ
สามีช่วยได้ตอนที่น้ำนมตัน
อย่างงี้ไหมคะ ทำไงอ่ะ
ถ้าสมมุติว่า ขั้นแบบหนักมากไม่สามารถไปไหนได้ไม่สามารถแบบหาอะไรได้ช่วงนั้นอุ้ยที่ปั๊มนมก็ไม่มี
เออ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบลามกจกกระเปดแต่จะบอกว่าคุณพ่อช่วยได้จริง
ยังไง
อืม
ๆเพราะว่าลูกเนี่ยจะมีแรงดูดในระดับหนึ่ง
เออใช่
อืมอืม
แต่คุณพ่อจะมีแรงดูดในระดับหนึ่ง
พ่อช่วยดูด
พ่อช่วยดูด
เอาจริงๆฉันมีปัญหาด้านนี้แล้วล่ะ
พ่อ
อันนี้เพราะอะไร
นี่ไงล่ะเธอ
ไม่ดูดไม่ใช่ดูดตลอดเวลาสิดูดตอนมีปัญหาสิ
เธอต้องร่วม ตอนที่นี่ไงที่มันคัด
อ๋อ
เออที่มันคัด
คัดอยู่แข็งๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่
ไม่ก็แกเข้าใจไหมตอนคัดอยู่มันก็เป็นไข้โอ้โหจะให้มันฉันก็แบบไม่ไหวป้าฉันก็เลยไม่ได้คิดถึงไง
จริงๆมันสามารถอันนี้คือ
โขน
ฮะ
มือช่วยตัวช่วยอยู่ข้างกายเลยไม่ต้องไปหา มาเร็วพ่อเร็วมาช่วยกัน
เพราะว่าอันนี้คือ
เร็วเลยเลิกสวดมนต์อยู่ปั๊บมาเลยเข้าเต้าเลย
คือบางทีเจ็บมากคือคนที่มีลูกแล้วเนี่ยจะเข้าใจว่าเวลานมแข็งเป็นก้อนเนี่ย
เออ
อืม
มันเจ็บแบบ เจ็บแบบโดนนิดนึงก็แบบไม่ได้แล้ว
ใช่ ไม่ได้
โอ้เห
อ่ะเพราะ
หรือบางทีแค่
รอ
ฉะนั้น
นั่งอยู่เนาะบีเนาะมันแบบมันเจ็บแบบปื๊ดขึ้นมานะแม่แค่นั่งเฉยๆอะ
เออ ใช่ใช
แต่ควา
่
เออ
มที่มันผลิตหรือมันอะไรของมันก็ไม่รู้มันไม่ออกมันแบบปื๊ดขึ้นมาแบบ
ใช่
โอ้โห
หืมอย่างนี้เลยอะ
ตายแล้ว
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าคุณพ่อช่วยได้คุณพ่อช่วยได้จะไม่ได้รู้สึกถึง
อืมอืม
อีกอารมณ์หนึ่งเลยนะจะเป็นอีกอารมณ์
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะมันเจ็บมัน
หนึ่งเลยนะ
มันไม่ใช่มันจะไม่ใช่อารมณ์สิเนหา
เจ็บ
เออไม่ใช่
อืม
ความใคร่อะไรไม่เกี่ยวแต่ตอนนี้คือการช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
เอ อ
ล้างปากล้างอะไรให้สะอาดกันว่าไปอะไรเงี้ยเพราะลูกก็ต้องดูดต่อถูกไหมฮะก็
เออ ใช่
ช่วยนวดด้วยอะไรด้วยก็
โอ
ก็ช่วยได
ช่วยได้ช่วย
้นี่ไง
้
ช่วยได้จริงๆค่ะ
พ่อ แล้ววันนี้ค่ะเมื่อบีได้บอกแล้วว่าตัวเองนั้นมีน้ำนมเหลือแล้วก็อยากจะแบ่งปันให้กับคุณแม่
อ่า
อ่า
ที่เขามีปัญหาในการที่ไม่สามารถผลิตน้ำนมได้เพียงพอวันนี้บีก็เลยอยากจะมามอบให้กับไก่
ใช่ ใช่แต่ว่าขอออกตัวไว้ก่อนเล็กน้อยว่าการที่จะมอบนมเนี่ยไม่ใช่แบบเอ่อ ให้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 คืออยากให้คนที่เขามีปัญหาจริงๆเพราะเราเข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบเฮ้ยเวลา
เออ
ไม่มีนมให้ลูก
มีปัญหาลูกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็คืออยากให้คนที่เขามีปัญหาจริง
เออ อ่า
อืม
แล้ววันนี้ค่ะดิฉันได้เป็นพิธีกรมาเยอะมอบของมอบนั่นมอบนี่มาเยอะนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะมีการมอบนมแม่กันค่ะ แล้ววันนี้ขอเป็นตัวกลางเลยละกันนะคะสำหรับการทำพิธีส่งมอบนมแม่จากแม่สู่แม่
แม่สู่แม่
แต่คนที่ดื่มเนี่ยก็คือ
เก๋ว่ะ ล
ลูก
ลูกเพราะฉะนั้นต้องให้เขามารับเองนะเพราะเขาเป็นคนดื่มนะ
ูก ซะหน่อยไหม อ่ะได้ได้ได้
อ่ะขอเชิญน้องนำรูปค่ะ คนสวย
อ่า
พี่กิมสวัสดีค่ะคุณพ่อมาด้วยนี่
คุณพ่อ
โถ
เดี๋ยวหนูจะได้รับนมนะคะจากน้าบีโอ้ย
เอ้ยฟังเสียงน้ำแม่
เรียกพี่ก็ได้นะ
เรียก
พี่บี
ลูก
พี่แม่นมแม่นม
โถ
เออ
คุ้นเสียงน้ำแม่
น่ารัก
คุณคะเวลาเรามอบอะไรเราต้องมีป้ายนะคะ
มาก เออเออ
รายการเราก็ทำป้ายมอบให้เช่นเดียวกันเอาคุณบีคะ
เหรอ
อ่า
เชิญมอบค่ะ
ยังไงอะไหนดูซิ
ให้ อ่า ไหนดูสิ
โครงการมอบน้ำนมจากแม่สู่แม่ค่ะ
เก๋มากเลยอะ
คุณบีปิติพัฒน์สารสินมอบแด่คุณไก่มีสุขแจ้งมีสุขค่ะ เออ
จับด้วยดู
มีป้ายเอ้ยนาง
จับ
ดิ
จับนางจับ
เลยจับ
โอ้ย
ล็อกไว้ละ
รู้ตัวรู้ด้วยว่าเราจะได้น้ม
โอ ยใช่จะมองอยู่เลยดูสิลูก
เออดีจัง
เว้ยทำปากทำปาก
หิวเลย
เออ
โอ้โหไก่ขาวันนี้เราได้มีน้ำนมเพิ่มให้กับลูกเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกดีวันนี้ไหม
อย่างแรกเลยขอบคุณมากบีขอบพี่ไก่ขอบคุณมากมันทำให้เราได้แบบออกไปทำงานนะแม่แล้วมีความ
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อืมอืมอืม
สุขมีความสุขหมายความว่าเราไม่ต้องคิดว่าลูกเราอยู่บ้านเนี่ยเขาจะอดอดอยากๆหรือเปล่า
เออเออ
สองก็คือนมที่มีคุณภาพเนี่ยลูกเราสุขภาพแข็งแรงแล้วมันทำให้เกดมีกำลังใจในการกู้น้ำนมกลับมาพี่เกดก็จะพยายาม
อืม อืมอืม เออ
สู้ๆ
กู้
ใช
เออ
กู้กู้กู้ตอนนี้คือดีขึ้นละตอนตอนแรกหลังจากที่คัดเต้าเนี่ยกู้กลับมาปั๊มครั้งหนึ่งได้ออนเดียวอะบีคิดดู
่
เออ
เข้าใจเลย
โอ้โหมันไม่ความรู้สึกมันแย่มากแต่ตอนนี้ได้มาห้าออนละ
เออเออ เออดีขึ้น
ต่อครั้งห้าออนเออ
ใช
เออ
แต่พี่เกดก็อยากให้ได้อย่างบีคือต่อครั้งได้สักสิบออน
่ ค่ะ
ก็แต่ตอนนี้ทิศทางดีมากคือคือตอนเช้าก็จะนวดน้ำนวดเต้านมเอง
เออ เออ เออเออ
อ่าแล้วก็อาหารกินเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแต่
เออเออ
ค่ะ
มันมาเยอะขึ้น
ดีจังเลยอ่ะดิฉันว่าไม่เคยมีในประเทศนี้มีการหรือว่าในโลกนี้มีการ
อ่า มอบน้ำนม
มอบน้ำนมแม่กันแต่นี่มันเกิดขึ้นแล้วค่ะมันมีความสุขทั้งกับผู้ให้และผู้รับ
ค่ะ ใช
วัน่นี้ขอบคุณคุณแม่ทั้งสองท่านนะคะที่มาคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะบีและไก่ค่ะขอบคุณพี่
ขอบคุณค่ะค่ะ ขอบคุณน้าแม่ด้วยขอบคุณน้าแม่บ้านนะคะ
โอ้ยินดีค่ะยินดีค่ะนี่คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในรายการวันนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้านะคะเราเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงสองคนนี้มีครอบครัวที่ดีมีความสุขดิฉันมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งต้องจ้างผู้ชายแต่งงานและต้องจ้างผู้ชายเลิกด้วยสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ ไว้